ยังมีคนอีกหลายคนนะไม่รู้นะพี่น้อง แล้วก็ไม่รู้เป็นส่วนมากด้วยนะพี่น้องเพราะว่า ยางที่มันติดรถมาเออสเตอร์ที่ติดรถมาเนี่ย มันเป็นสเตอร์เบอร์สี่สองศูนย์นะพี่น้อง คือ จากในในร้านเนี่ยมันจะให้เบอร์สี่สองศูนย์มา เพราะว่าเขาเรียกอะไรมันวิ่งในเมืองเนี่ย ค่าต้านทานมันจะน้อย
ทำให้มืด
speed ความเร็วมันจะได้เยอะขึ้น
ต้องมืดมาโยม
แต่ถ้าเป็นสเตอร์เบอร์สี่สองแปดเนี่ย
มาก็มืด
ค่าความต้านทานมันจะมาก
มาใช้
มันจะมีปัญหากับความเร็ว
เจ็ดสิบปี
กับความเร็วคือความเร็วมันอาจจะต่ำลงแต่มันทนทานนะพี่น้องมันทนทาน
หรืออย่างสูง สว่างมา
ถ้าในเมืองอะ
แล้วก็
แล้วก็ขี่คนเดียวโอเค
นาทีว่าร้อย
แต่ถ้าเป็นพวกขับวิน
ร้อยปีแทนที่จะทำกรรมดีก็ไม่ได้ทำ
ขับอยู่ในไร่ในดงในสวนเข้าป่าเข้าเขาไปลุยลูกลังลุยหินลุยทรายอะไรพวกเนี้ย
ดีนะ
ต้องสี่สองแปดนะพี่น้องจำไว้เลยนะเปลี่ยนสเตอร์ให้เปลี่ยนสี่สองแปดใหญ่ๆหนาๆมา
แก้ตัว
มันจะยืดช้า และการสึกหรอมันจะน้อยลงและจะทำให้มันนะ
แล้วก็มืดไป
เปลี่ยนช้าลงเสียเงินช้าลง
คู่ที่สี่นี้สว่าง
ทุกอย่างมันจะช้าลงหมดเลยนะพี่น้อง แล้วมันคุ้มค่าเลย
อันนี้